เฮ้ยเฮ้ย
ใต้เท้าข้าน้อยมาช่วยล่าช้า
โอ้ยยัง
ไม่เป็นไร
ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ปักอยู่เลยเนี่ย
เขาเป็นผู้มีพระคุณช่วยข้าเขาบาดเจ็บสาหัสให้คนมารักษาเขาเร็ว
ไม่เป็นไร ช่วยใต้เท้าออกมาได้ข้าทำภารกิจสำเร็จแล้ว ข้าต้องขอตัว
โอ้โหซึ้ง
ช้าก่อนผู้กล้า เจ้าสนใจที่จะรับใช้ข้าไหม
ฮะ ใต้เท้า
จะซึ้งกันอีกนานไหม
ข้าน้อยขอติดตามใต้เท้าทุกย่างก้าวแม้ตายไม่หวั่น
มีดยังปักอยู่เลย
เป็นขุนนาง20 กว่าปีไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อน พอเจอพวกเจ้าก็โดนจับเลย พวกเจ้าสองคนต้องมีอะไรแน่ๆ
แต่เท้าจำไม่ได้เลยหรือไงข้ากับเขาโดนจับไปพร้อมกับท่านนะดูสิดูเนี่ยอาวุธลับสองอันนี้ยังปักอยู่ที่ตัวลูกน้องของข้าเลยเลือดยังไหลไม่หยุดของจริงเลยนะเนี่ยฮะเนี่ย
ใช่ใช่ อย่าจับสิอย่าจับ
แล้วทำไมเขาถึงซ้อมแต่ข้าไม่ซ้อมพวกเจ้า
ก็เขาเกลียดชังขุนนางช่อโกงพวกเราไม่ใช่ขุนนางสักหน่อย
ใช่ใช่เราไม่ได้โกงอ่ะ
เฮ้อ
ภารกิจแรกของเจ้า ก็คือฆ่าสองคนนี้ซะ
ฮะ
ฮะ ผิดคิวป่ะ เฮ้ย อย่านะอย่าอย่าอย่า
รอไอ้นี่ก่อนละ
โอ้ โห มิดด้ามเลย แก
พอได้แล้ว ฆ่าสัตว์เดรัจฉานตัวเดียวก็พอ พาคนนี้กลับไปด้วย
ทราบแล้วไป
เอาไว้ เอาไว้
เฮ้ยรีบเดิน
ทิ้งไว้นี่แหละศพหมู